นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับตอนนี้สัญญาณไวเลส ลำโพงใหญ่มีปัญหาหรือเปล่าสัญญาณมันขาดขาดหายหาย หรือว่าแบตหมดไม่รู้หรือว่าแบตหมดไม่รู้ เครื่องเสียงอยู่ไหมเอ่ย เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ มาดูกันยังไงขึ้นมาแล้วหรือเปล่า สติ๊กเกอร์ครับสติ๊กเกอร์ก็มีปัญหาอยู่ตรงนี้ ขึ้นหรือยังขึ้นหรือยัง เอาแล้วดันขึ้นไปแล้วครับตอนนี้เจ้าหนูสติ๊กเกอร์ขึ้นไปแล้ว แต่อิงออฟโรดนี่ขึ้นไปก่อนนะครับขึ้นไปก่อน เอาสนุกครับ สอง เอส สุดท้ายนี่คือ เอส รองสุดท้ายในรุ่นของไลท์คอ มาดูไลท์คอครับท่านผู้ชมครับ ออกสตาร์ทไปแล้วครับไลท์คอ อยู่ในจอของท่านผู้ชมนี่นะครับ หนองปรือออฟโรดครับคันนี้ ม้วนกลับเข้ามาหรือเปล่า ตรงนี้รอดมาได้ครับแต่ต้องตีวงแคบๆนะครับยูเทิร์นกลับเลย เพื่อจะเข้าส่วนตรงนี้โอ้ยหมูหวานชอบครับ เกมเกมบูเกมบูเลยครับ เกมบูเลยครับหมูหวานชอบ ติดครับ เอาอีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งหมูหวานบอกขออีกรอบหนึ่ง เฮ้ยขึ้นมาแล้วไปเว้ยจะลงไปเลย ได้หรือเปล่า ถ้าขึ้นได้ก็พังละ โอ้โหหมูหวานนี่กระโดดลงบ่อเลยครับท่านผู้ชม กระโดดลงบ่อไปเลย ปัญหาเกินแล้วจะลงไปล้วงสลิงยังไงวะเนี่ยโอ้ เอาละครับ สุภาพสตรีก็กลับมาทางด้านนี้ก็ บูรพาออฟโรดครับสาวสวยจากบูรพาออฟโรดกลับมาก่อนแล้วรอบนี้ แล้วมาดูหนองปือออฟโรดครับกำลังลงอยู่ในบ่อ ยิงยาวไปครับติดด้วยกันทั้งคู่ในบ่อครับท่านผู้ชมครับนี่คือแปดเซียนซ่อมกำบาล วัดท่านางเลิงลุงชินจัดให้ครับงานสนุกสนุกแบบนี้ นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับนะ เราเพจของ เอ็ม ที เจริญยนต์ ธงโบกสะบัดของ เอ ดี เอ็ม อยู่ทางด้านปลายสนาม ต้องแจ้งหัวนู้นผมไม่รับผมไม่รับแจ้งต้องไปแจ้งหัวนู้น เอานะครับ แจ้งอะไรแจ้งเหตุยังไงจะขออนุญาตยังไงให้ไปแจ้งกับหัวเอสนะครับ นายสนามอยู่หัวเอสนะครับใครจะแจ้งอะไรให้ไปแจ้งกับนายสนามหัวเอสนะครับ ขึ้นหรือเปล่าครับ ในสนามก็ ชมไพหัวหินกำลังวิ่งอยู่ครับเลดี้ เอาแล้วไหลคอครับ ดันกันยาวเลยครับรอบนี้หนองปือออฟโรดยังไม่ขึ้นครับ ดัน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 กำลังวิ่งอยู่ครับ กำลังวิ่งอยู่ เอาแล้วมาดูครับท่านผู้ชมครับ อยู่ในสนามนะครับ ในเพจของ เอ็ม ที เจริญยนต์ ร้อยเสียงผมเข้าไปฮะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะนัดออโต้โฟวิลด้วย วันนี้ลูกพี่ผมนัดผมไปอยู่ภาคเหนือครับไปเที่ยวอยู่ ขอบคุณครอบครัวสัตย์สิทธิสุภกุลด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปถึงหมูหวานช็อปนะครับ ขอบคุณออมีดียานยนต์ด้วยนะออมีดียานยนต์ ไม่รู้เฮียอาดูอยู่หรือเปล่าขอบคุณออมีดียานยนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณไปถึงสุราษฎร์เชียงกงนะครับถ้าดูในเพจอยู่นะขอบคุณสุราษฎร์เชียงกงด้วย มาแล้วครับ เลดี้ครับ ในรุ่นเลดี้ ชมภัยเอสสุดท้ายก็พังพอดี ในสนามครับ target time แปดนาที แบงค์แปดนาที เหลือเท่าไหร่ เหลือสามนาทีครับ target time แปดนาทีเหลือสามนาทีครับเหลือสามนาที เหลือสามนาทีครับเหลือแค่สามนาทีแล้ว มันไม่ยกตัวเองครับเอาไม้หนุนหน่อยจะได้ยกตัวเอง ไหวไหมเอ่ย ไหวไหมเอ่ยคนสร้างบ้านกับเราขวัญออฟโรดครับเชิญ คะแนนรวมยังไม่รู้อันนี้คะแนน เอสที่ สามสี่รวมอยู่สามสี่รวมอยู่ตรงเนี้ยอันนี้นะสามสี่ เอาสตาร์ทออกมาแล้วครับ ในรุ่นของ โอ้ยเก็บตะวันครับเก็บตะวัน แล้วก็แกงป่าปลารอดไปครับในรุ่นของไลท์คอ เก็บตะวันกับแกงป่าปลาในรุ่นของไลท์คอครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับแกงป่าปลานี่จอดตรงนี้เหมือนกันนะเตรียมจะใช้อุปกรณ์ใช้วินเหมือนกัน หลักอะไรหลักอะไร
เมื่อคืนแม่งตัดสินใจถูกแล้วที่ไม่วิ่งแล้วอะ ที่เมื่อเช้าแค่วิ่ง
หมดเวลาหรือยัง อ่าหมดเวลาเอารถขึ้นมาแบงค์
ขอดู ไอ้คู่ออกตัวหน่อยนะเมื่อกี้พันออก
เมื่อคืนหนีไม่นอนไหน ให้แจ้งหัวเอสนะครับผมไม่มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับ ผมไม่มีอำนาจในการตัดสินใจฮะแจ้งที่หัวเอสฮะ จะขอต่อจะขอซ่อมจะขออะไรยังไงผมไม่เกี่ยวนะให้แจ้งหัวเอสเอาถ้าหัวเอสเขาอนุญาตก็ตามนั้นครับ หัวสตาร์ทเขาอนุญาตก็ตามนั้นถ้าเขาไม่อนุญาตก็แล้วแต่เขานะครับ อยู่ในสนามนี่เป็นหน้าที่ของคิดถึงป่านะครับ กับตีพระรามสอง เอาแล้วเอาแล้วใครดีใครอยู่ครับแปดนาทีครับ เอสนี้เราให้ไว้แค่แปดนาทีใครดีใครอยู่ครับ ตายสนิทกันไปหลายคันแล้วเวลาเราจำกัดครับ เราจำลองเหตุการณ์กำลังหนีไฟป่าหนีน้ำป่า ต้องให้ไวครับถ้าไม่ไวเดี้ยงครับแมคโครหิ้วออกทันที ตีพระรามสองก็ติดอยู่ในบ่อครับ เก็บตะวันก็ติดอยู่ฮะ ช่างพบเซอร์วิสครับ ไม่ใช่เก็บตะวัน ช่างพบเซอร์วิสไม่ใช่เก็บตะวันโทษทีตะวันแยงช่างพบเซอร์วิสครับ คิดถึงป่าช่างพบเซอร์วิส เจอกับตีพระรามสองครับช่างพบเซอร์วิสไปก่อนแล้วครับ เมื่อคืนสงสัยไม่ได้นอนนะซ่อมรถทั้งคืนช่างพบเซอร์วิส ไปแล้วครับ ดันขึ้นไปแล้ว ดันขึ้นไปแล้วครับช่างพบเซอร์วิส ช่างพบเซอร์วิสขึ้นไปแล้วครับเก็บเก็บอุปกรณ์แล้วก็วิ่งไปกดเวลาล็อกล็อกเอาไว้ ยังไงครับ เก็บไปแล้วครับ มันเป็นเทคนิคครับ การจะวิ่งให้ขึ้นการจะวิ่งให้เดินรถจะวิ่งได้ต้องชะโงกหัวมาแล้วก็มองล้อหน้าล้อหลังมองล้อหน้าล้อหลัง มองเพื่ออะไร <laughs> มองเพื่ออะไรมันเป็นเทคนิคอะ คือนักแข่งจะต้องชะโงกมามองล้อเหมือนคนขับมอเตอร์ไซค์อะผมวัยรุ่นอะผมก็ชอบพอแวบแล้วต้องหันมามองท่อมองเพื่ออะไร <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองกันแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเหลืออีกสามนาทีครับ เหลืออีกสามนาทีตีพระรามสอง ใครเป็นแบบผมไหมไม่รู้นะตอนตอนแว้นมอเตอร์ไซค์นะ แว้นแล้วก็หันมามองท่อเสียมองเพื่ออะไร <laughs> ผมไม่เข้าใจตัวเอง
ดูควันดูควัน
<laughs> เอาละครับ ไม่ถึงสามนาทีครับตอนนี้ พี่ตีเขากระโจมว่าไงครับ จะไหวไหม แทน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  แหมเร่งเป็นจังหวะจะโคนแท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 น ในรุ่น body ครับในรุ่น body แข่งกันต่อเนื่องไปนะครับ ภาพจับมาที่ในรุ่นของ light core นะครับในการใช้ winch body ไม่ได้ winch นะ เดี๋ยวในรุ่น hardcore นะครับไปวิ่งลาย body แต่ใช้ winch นะครับ นั่นไปแบบนั้นบูรพาครับ เอาสตาร์ทออกมาแล้วครับในรุ่นของ light core light core ครับท่านผู้ชมครับที่อยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้ในรุ่นของ light core มีเวลา target time ขึ้นให้ด้วยใช่หรอ เวลา target time ขึ้นมาด้วยฮะในจอของท่านผู้ชมนี่เราให้เวลาไว้แปดนาที ตอนนี้ทีมงานเราใส่เวลา target time ด้วยฮะ ขอบคุณจาก เอ ดี เอ็ม ด้วยฮะอุตส่าห์ใส่เวลาหัวจอไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยขอบคุณ เอ ดี เอ็ม ครับ ผ่านไปแล้ว เจ็ด เจ็ดวิเองเหรอ ไม่ใช่วิเด อ๋อนับถอยหลังเหรอนับถอยหลังนั้นดูยังไงเนี่ยงง อ๋อนี่เจ็ดนาทีอ๋อนับถอยหลังเป็นเวลาถอยหลังนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอันนี้คือเวลาถอยหลังนะครับเป็นเวลาถอยหลังมา
คะแนนเท่ากันครับ
S สุดท้ายใครทำได้อะ S สุดท้ายใครทำได้ เอา S สุดท้ายใคร เอ ดี เอ็ม นะที่ขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับ พอดีทีมงานของ เอ ดี เอ็ม มาขึ้นหน้าจอไว้ให้ต้องขอขอบคุณเขาด้วย เอาแล้ว ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย บางระจันออฟโรดครับกระโดดลงไปแรงครับ เฮ้ยพี่กะเหลี่ยงผมหายไปไหนวะ สงสัยไม่เขียไม่เสียค่าเหล้าแน่เลยกู <laughs> บอกพี่กะเหลี่ยงถ้ารอดเอ็นนี้ได้จะเลี้ยงเหล้าเออ พี่กะเหลี่ยงครับ แต่พี่ฉุยผมไม่กลัวครับเล่นทั้ง hard ทั้ง light ครับฉุย hiwinch light ก็เล่น hard ก็เล่น open ก็เล่นนี่ เอาแล้วครับขึ้นไปแล้วครับบางระจันออฟโรดคันนี้ พี่กะเหลี่ยงขึ้นเตรียมขึ้นตั้งลำนะครับ เวลาเหลือห้านาทีครับ เวลาเหลือห้านาที light core ครับเวลาเหลือห้านาทีวางเกมให้ดีครับ เขาเรียก S นี้ชี้เป็นชี้ตายเลยครับเราใช้เวลาในการบีบ เป็น S ชี้เป็นชี้ตายครับ บูรพาจ่ายค่าเต็นท์เรียบร้อยแล้วขอบคุณครับบูรพาจ่ายค่าเต็นท์แล้วนะแอมลงด้วย บูรพาจ่ายตั้งแต่วันแรกแล้วเองตกหล่นหรือเปล่าเมื่อกี้เขาเขียนไว้โทษทีฮะบูรพาขอบคุณบูรพาออฟโรดมากครับบูรพาจ่ายแล้ว พวกจ่ายตั้งแต่วันแรกเลย มาแล้วครับ ขึ้นหรือเปล่าเหลือเวลาอีกสี่นาที เหลือเวลาอีกสี่นาทีครับ แล้วไอ้ยศ ยศ ไอ้ยศไวเว้ยเหลือเวลาสี่นาทีเว้ยยศไวเว้ย เวลาสี่นาทีครับ ต้องลุ้นแล้วครับต้องบูแล้วครับเวลาอีกสี่นาทีครับ พี่เหลียงต้องไวหน่อยเร็ว พี่เหลียงทิ้งรองเท้าแล้วกูไม่เอาแล้วรองเท้าเดี๋ยวเก็บให้พี่เหลียงเดี๋ยวเก็บให้ เออ คู่ที่สิบใช่ไหม คู่ที่สิบครับ บางระจันออฟโรดกับ อูอุดมพัฒนาหมายเลขห้าสิบสองกับหมายเลขเจ็ดสิบห้า ห้าสิบสองกับเจ็ดสิบห้า ตายสนิทกันในบ่อ แบงค์หมดหรือยัง หมดเวลาหมดเวลาครับหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วพี่เหลียงอย่าลงบ่อเดี๋ยวเสียของ อย่าลงบ่อพี่เหลียงอย่าลงอย่าลงเดี๋ยวเสียของเดี๋ยวรถมีปัญหาอย่าลงอย่าเลย วิ่งเดียวครับคันนี้ ท่านผู้ชมครับวิ่งเดียวครับ ตอนแรกก็ติดเต็มลำเลยหนองปือเขาเอาออกไปครึ่งท่อนแล้วให้เหลือแต่บลื้อ ให้เหลือแต่บลื้อไม่ใช่หนองปือแล้วบลื้อ มีเฮครับหลังสนามนี่มีเฮนะท่านผู้ชมที่อยู่ทั้งบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูในรุ่นของบอดี้เต็มนะ ตอนนี้ภาพเราจับมันอยู่ที่ในรุ่นของไหลคอ ในการใช้วินใช้วินสองเอสุดท้าย โอ้โหกบคนสร้างบ้านเมื่อกี้เนี่ยมันวิ่ง โอ้โหวิ่งเอาที่หนึ่งแน่ๆเลยอย่างนี้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วรอบชิงดำรอบชิงดำนะครับ เอามาดูกันต่อครับในลายตรงนี้ ในรุ่น body เต็มถ้าจบแล้ว hardcore ไปวิ่ง line body เต็มแต่ลงบ่อ winch นะครับ hardcore hardcore จะต้องไปวิ่ง line body เต็มแต่ลงบ่อ winch เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับคันนี้ อยู่ในจออยู่ในจอของท่านผู้ชมนะครับกอยิ่งเจริญคันสีส้ม เหมือนนอนคุยกันนั่งคุยกันจะเอายังไงกันดีครับน่าจะมีปัญหากับกับระบบเกียร์แล้วครับใส่เกียร์ไม่ได้ สับเกียร์ไม่ออกใส่เกียร์ไม่ได้ครับ ครับ พักเดียวเนี่ยมันจะรู้ตัวเองว่ากูไม่น่าเลย <laughs> กลับไปซ่อมยับเลย <laughs> มาเรียบร้อยครับออกสตาร์ทมาแล้วครับ ในรุ่นของไลท์คอครับ ท่านผู้ชม ก็อยากจะสวิตช์กล้องไปให้ทางนู้นเหมือนกันนะ เอาละครับ มาแล้วครับในรุ่นของ เอ็น อาร์ นอสกูครับคันนี้คันสีเหลืองๆอันนี้นะภาพจับมาที่ เอ็น อาร์ นอสกูหมายเลขห้าสิบเอ็ดครับ เอ็น อาร์ นอสกู โอ้ยไปดีด้วยฮะไปดีด้วย แล้วก็มาดูคู่แข่งของเขาครับ มาดูคู่โอ้ยกระเด็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หมดกัน ไอ้เบอร์ไหนวะไอ้เบอร์ไหนทำวะ โอ้ย เอาละครับต้องวินครับเวลาเหลือหกนาทีครับ ผ่านไปแค่สองนาทีครับเวลาทำไว้ได้ดี ในรุ่นของบอดี้นี่ก็สนุกครับ เอาละครับวินครับตอนนี้ เตรียมขึ้นมาแล้วครับ สนั่นเสียงแล้วตอนนี้ เวลายังพออยู่นะเหลือเวลาอีกสี่นาทีครึ่งเลยนะ เอ็น อาร์ นอสกูจะขึ้นได้หรือเปล่าสี่นาที เวลาอีกสี่นาทีครับน่าจะขึ้นได้ครับครึ่งทางแล้ว อยู่ระยะสุดท้ายแล้วครับจะเอาขึ้นได้แล้วกันหรือเปล่าเวลาเหลือพอนะฮะถ้าวินไม่มีปัญหาสี่นาที เดี๋ยว body เต็มวิ่งจบแล้ว hardcore ไปวิ่งลาย body เต็มลงบ่อวินนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ จมอยู่นานครับเวลาจะพอหรือเปล่าหนึ่งนาที โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเบาเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเครื่องพังเว้ย ไปแล้วครับหนึ่งนาทีจะพอหรือเปล่า สี่สิบวิสุดท้ายครับ ไม่น่ารอดครับสามสิบวิสุดท้าย ปล่อยให้ขึ้นไปปล่อยให้ขึ้นไป ปล่อยให้ขึ้นไป เตรียมแจ้งหมดเวลาครับเขาจะได้แผ่วคันเร่งได้ หมดเวลาครับหมดเวลาหมดเวลาเอาปล่อยขึ้นไป บอกเขาใจเย็นๆไม่ต้องรีบหมดเวลาแล้วยังไงก็ไม่ทันครับ เอาแบ็คโฮไปเอาคันเหลืองขึ้น หมดเวลาครับไม่ทันครับแหมไปประกอบเชือกช้าไปหน่อย เอามาดูบุรพารอบนี้ครับ ท่านผู้ชมครับนี่ภาพจับมาที่ body เต็มฮะลุงชินขอครับย้ายสัญญาณไปให้ฮะ เมื่อกี้ต้องทำเวลาย้ายสัญญาณย้ายย้ายให้แล้วครับลุงชินใช้เวลานานหน่อยแต่ก็มาแล้วครับตอนนี้ภาพจับมาที่บุรพาออฟโรดครับนักแข่งจากจังหวัดจันทบุรี บูดุทะลุทะลวงครับ เจ๊มันชื่ออะไรวะเจ๊ไอคนนี้มันชื่ออะไรวะ ไอคนขับชื่ออะไรวะ ช่างเอ็ม อ่าช่างเอ็มเทอร์โบบุรพาออฟโรดครับนี่บุรพาออฟโรดครับ โอ้โห นั่นนั่นโอ้โห โอ้โห โอ้โห เอาอีกทีนึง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 เออ เออโอ้โหไปเร็วๆหน่อยไปเร็วเดี๋ยวเขาจะวิ่งเขาจะวิ่งเวลาไปเร็วหน่อย โอ้โหบ้ายอเหมือนกัน บ้ายอเหมือนกันกูก็บ้ายุมึงก็บ้ายอ ใครเป็นใครมาดูนะครับ โอ้โหนี่ครับภาพครับท่านผู้ชมครับนี่คือในรูปของ body เต็มนะครับ ไปกันสุดเหมือนกันครับ ในรุ่นของ body เต็ม ซุ้มยอดแหลมครับสีครีมครีมเขาบอกต้องเชียร์ด้วยนะเชียร์ให้แล้วจ้าซุ้มยอดแหลมครับนี่คือซุ้มยอดแหลมครับกำลังวิ่งอยู่ อ่ากลับสัญญาณกลับมาที่ หมูหวานช็อปครับในรุ่นของไลท์คอเอาขึ้นมาได้ครับรอบนี้หมูหวาน ท่านผู้ชมครับโอ้ยภาพสวิตช์กลับมาทันไหมเนี่ยเสียงนักโคมคามอะไรไม่ทันแล้วครับภาพสวิตช์กลับมาไม่ทัน นี่ฮะซุ้มยอดแหลมครับไปแล้วฮะเราเราสวิตช์ภาพทั้งสองรุ่นเลยนะ ทั้งสองรุ่นเลย กลับมาที่หมูหวานคันนี้ครับในรุ่นของไลท์คอ ท่านผู้ชมอาจจะสับสนอาจจะงงในจอนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าอยู่ในรุ่นไหนแล้ว ตอนนี้ภาพอยู่ในรุ่นของไลท์คอนะครับการใช้ winch ครับ target time ให้ไว้แปดนาทีเพิ่งผ่านไปเจ็ดนาทีเพิ่งผ่านไปนาทีเดียวฮะ เวลาต้องให้ไวครับเหลือเวลาอีกหกนาทีครับเหลือเฟือครับ ถ้าขึ้นได้นี่เกมเกมเปลี่ยนทันทีครับ ถ้าขึ้นมาได้นี่เกมเปลี่ยนครับ
ให้กินก่อน
ขอบคุณครับพี่ ขึ้นได้เกมเปลี่ยนครับรอบนี้ เหลือเวลาห้านาทีเหลือเฟือครับ เหลือเวลาห้านาทีครับ ข้าวร้อนๆนะโอ้โหเนี่ย
เอาปลาเหรอ
ข้าวร้อนๆนะเนี่ย ไม่เอาเรื่องซะแล้วครับวินไม่เอาเรื่องซะแล้ว เวลาเหลือเลยนะเวลาเหลือเยอะมากแต่ ไปเสียเวลาครับ ถ้าขึ้นได้ในเกมเปลี่ยนบอกแล้วถ้าขึ้นได้เกมเปลี่ยนทันที บางระจันคันสุดท้ายกำลังมากำลังไปกำลังไปกำลังไปแล้ว ออกลำบาก
ต้องมีโลบาอันตรายเขาใช้ความเร็ว
เขาใช้ความเร็วเลยนะคอส
โล
ไม่ไปเร็วอะ
คันอ๋อนี่
มัน
ลายเดิมแต่ลง แน่ใจ อยู่หลังพวงมาลัยไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลย
ผมมีวินนะของ hiwinch นะ ผมใช้อยู่นะ
คอสเขาไม่มีวิน
อยู่อยู่ขวาก่อนรอบแรกอยู่ขวา เอานะครับรอบสุดท้ายของรถ body เต็มนะครับในจอของท่านผู้ชมนะครับ รอบสุดท้ายของบอดี้เต็มนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในจอนะครับ บางระจันกำลังวิ่งอยู่ อ้าวมาดูคันนี้ครับเตรียมขึ้นเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดป้ายเว้ย เปลี่ยนเหลี่ยมผิดป้ายเอาแล้วตั้งลำลำบาก ถ้าป้ายล้มดีเอฟอีกสวยอีกโอ้ย ป้ายตรงกลางล้มนี่โดนอีกครับ กติกาแปะเอาไว้ให้ที่เสาแล้วนะทุกเต็นท์จะมีกติกาแปะไว้หมด เอาแล้วป้ายไหนดีเอฟป้ายไหนยังไงต้องต้องดูให้ดีนะครับ โอ้โห เอาแล้วครับ เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับเหลือเวลาหนึ่งนาที เหลือเวลาหนึ่งนาที ไม่น่ารอดไม่น่าทัน เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับ นี่ไง เหลือเวลาสามสิบวิ หมดเวลาหมดเวลาครับหมดเวลา หมดเวลาเบา